สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาทำอบขาหมูกันครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ปิดไฟ นี่ครับ ขาหมูเราทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอามาใส่เลย เอามาคั่วก่อนครับ คั่วเล็กน้อยครับ คั่วให้มันหอม คั่วไปเรื่อยๆ ครับ คั่วมันออกกลิ่นหอมๆ เล็กน้อยครับ คั่วไปเรื่อยๆ ครับ เริ่มหอมมาแล้ว หลังจากที่มันเริ่มหอมแล้ว เราก็เอาสมุนไพรที่เราตำ ผมชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด แล้วแต่เพื่อนๆ นะครับ ว่าจะใส่อะไร มียาจีน มีสารพัดเลยครับ มีหัวตะไคร้ ใส่ คนให้เข้ากัน แล้วก็มีใบขี้หูด ใบมะกรูดครับ ใบขี้หูด ใบมะกรูด มีหัวข่า ใส่เข้าไปเลย มันจะได้หอมหอม นี่ ไป หอมฟุ้งมาเลย ทีนี้ แล้วเราเอาน้ำมาเติม น้ำมาเติม โอเค เติมน้ำให้มันท่วมครับ ให้มันท่วม เพื่อจะได้สุกเร็ว จากนั้นก็ใส่ผงคนอร์ คนอร์ ใส่ประมาณครึ่งช้อนนะ กะเอาครับ ใส่ส่ำนี้ก่อนครับ แล้วแต่รสชาติของเพื่อนๆ เลยนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ทำเลยครับ อย่างนี้เราเอาฝาหม้อปิดไว้ครับ รอประมาณอีกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวมาเจอกันครับ โอเค แล้วมาเปิดดูกันเลย ว้าว หอมมากเลย ใกล้จะสุกแล้ว ว้าย หอมฟุ้งเลย มาจ้าทุกคนถึงเวลาแล้ว ว้าว หอมมากเลย นี่ สีสัน ใช้ได้เลย สุกแล้วครับ เนื้อนิ่มเลยนี่ อ่อนมาก มาจ้าทุกคน พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มารับประทานกันเลย